และนี่ก็คือสภาพของพวกผมตอนที่เล่นแมปผีเสร็จ ความเดิมตอนที่แล้ว
มีอะไรกุญแจ อุ้ยเหี้ยสัตว์เอ้ยกุญแจปลอมและหลังจากที่ cast เสร็จสภาพก็จะเป็นอย่างนี้
มันมีไว้ทำอะไรเนี่ย
ฮะมีไว้ทำมีไง โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวต้องโยนไปที่สูง เรามาเพิ่มไอพ่นให้รถดีกว่ารถจะได้เร็วอย่างแท้จริง
ไอ้เชี่ยเครื่องบินปลอม
Let's go
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องติดที่นั่งไว้ด้วย
โอเคโอเค
เออโบ มาดูนี่ดิ
หืม ไหน
ทำอะไร
กูพังรถไฟอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดนไลเนอร์
ฮะ
<laughs> รถไฟมันไม่วิ่งไงนะ
ไอ้เหี้ยรถไฟเฮ้ย what the fuck
ดูนาเราสักครู่
พี่โตนักซิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอด้วย
พี่โตนักซิ่ง
ที่เดียวเหรอที่นั่งที่เดียว
นะ
เฮ้ยเอ้ย
ว้าวโอ้ my god
<laughs> ไปไหนละ
หายไปแล้ว
นี่เป็นความรู้สึกของคนที่ได้ไปดวงจันทร์โอ้ yeah โอ้ ว้าว
ไอ้เหี้ยไปหายไปแล้ว
โอ้โห โอ้นี่โอ้
ปืน
แต่
ฆ่าลุงเฉย
ให้เลื่อนลุงเร็ว
ลุงไม่กินแล้ว
สตัฟไว้ก่อนสตัฟไว้ก่อนเอาเลยให้ลุง เอาไปลุง
เอาไปดิเอาไป
เอาไป
ก็ไปไป
เอาไป ลุง เร็วเดี๋ยวป่วย
บอกไม่เอาปัดทิ้งอย่างเดียวเลย
<laughs> อ้า ไอ้เหี้ยลุงไม่โหดเลยวะ เดี๋ยวกูนวดลุงให้
อ๋อ
เอ้าไอ้เหี้ยลุงไม่โหดชิบหายเลยเสร็จ
โอ้ อันนี้มันเข้าไปข้างในได้อะ
เปิดอย่างนี้เลย เฮ้ย
เกมผีปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ที่ไหนอะ
มีกุญแจด้วยไม่ใช่กุญแจ
ไปข้างในมันไม่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นละ
มันก็ต้องเป็นห้องลับเปล่าวะ
โลกยอมแพ้
นี่ตัวของคุณผ่าน
อ้าว เรียบร้อยน้องเป็นโควิด
ผลตัวก็คือ
อ้าว
คุณนั้น
คนตรวจกระเด็น
ไม่ได้เป็นโควิด
ฮะจริงเหรอ
ดีใจด้วยคุณไม่ได้เป็นโควิด แต่คุณเป็นอีโบลาดีใจด้วยนะครับคุณไม่ได้เป็นโควิด
เย้ อันนี้เข้าได้ด้วย
ประตูไฮเทคโนโลยีนี่เห็นไหม
ประตูไฮเทค ประตูไฮเทค
นี่ถังขยะไฮเทคโนโลยี
ถังขยะไฮเทค ไอ้นี่
นี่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 ไฮเทคหมดเลยนี่นี่
ตู้เย็นโตชิบะ
นี่
นี่
โอ้เพียงแค่ตีเท่านั้นก็จะกลายเป็นของไฮเทคเลย
หนังสือพิมพ์
โอ้หนังสือพิมพ์ไฮเทค
อะไรวะมึงไปเล่นกันตรงไหนเนี่ย
อยู่นี่
นั่นนี่
นี่หนังสือพิมพ์ไฮเทค
อ่านไม่ออกไม่รู้เรื่องไม่เห็นภาพไม่เห็นอะไรเลย
นี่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 ไอ้น็อตไฮเทคอะ
ไอ้นั่นไฮเทค
<laughs>
รถไฟไฮเทครถไฟไฮเทคไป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 
นี่ดูสิว่าเรามีถังไฮเทคด้วย
แอก พี่โต พี่โตเปลี่ยนไป
อะทำไมพี่โตเป็นไร
พี่โต
พี่โตกลายเป็นอะไรพี่โตกลายเป็นตัวไฮเทค
ตัวไฮเทค พี่โตกำลังจะหายไป
พี่โตแดง
เชียพี่โตแม่งกำลังโมโห <laughs> พี่โตตัวแดงโมโห
พี่โตล่าง พี่โตล่างสุดท้าย
แองกี้โต
พี่โตรสเผ็ด
<laughs> ไอ้ปกติมันเป็นรถอย่างงี้ใช่ไหมรถบุโรท่าน เพียงแค่คุณกดคลิกเดียวมันก็กลายเป็นรถไฮเทค
นี่อะไรบริษัทโง่ได้โง่อีกของใหม่อะ
<laughs> นี่เรือโง่ๆนี่เรือไฮเทค
<laughs>
นี่ผมจะขับให้ดูสาธิตให้ดู
แม่งเหมือนเอาอัปเกรดไปใส่เลย
เอ้ย
เงี้ยว
เออว่ะแต่นั่นมันไม่ใช่ศักยภาพที่แท้จริงของรถคันนี้ฮะ
เอาอีกแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
ไหนขึ้นไปขี่ไหม
และนี่ก็คือ เครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้ว จากป้าเชงนะโอ้ย
การันตีแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว การันตีได้เลยนะครับว่าลูกค้านั้นคุณอยู่ไม่สุขแน่นอน
ไอพ่นหลุด ไอพ่นหลุดไอ้เหี้ยอยู่ๆมันหลุดนี่เฉยเลย
นี่คือที่นอนธรรมดานะครับแต่เพียงคุณ สั่งจากร้านป้าเชงนี่กลายเป็นร้านมันจะกลายเป็น ที่นอนไฮเทค
นอนสบายมากเลย ลงไปนอนปุ๊บเดินทางข้ามเวลา
มึงนอนที่บ้านตื่นมาอีกทีนึงเจออากิฮาบาระไอ้เหี้ย
ว้าวเป็นการเดินทางที่ ง่ายดาย
ไอ้เหี้ย ขึ้นทีไปต่างโลกเลย
นี่คือ waifu ธรรมดานี่คือ waifu จาก Girls' Frontline ธรรมดาธรรมดา แต่เพียงคุณซื้อมาจากร้านป้าเชงมันจะกลายเป็น waifu แบบไฮเทค <laughs> เดี๋ยวมึงจะติดไอบอลอีกแล้ว เฮียกบไฮเทค
เอ้ยอันนี้ลุงตุลุงไฮเทค
ลุงตู่แบบไฮเทค ลุงตู่แบบไฮเทคโนโลยี
เอ้ยคดีฆาตกรรม
ไม่
ไหนดูซิว่าใครเป็นคนร้ายคนที่ฆ่าคนนี้เดี๋ยวผมดูเองครับผมเป็นนักสืบ
โอเค เขาว่ากันว่า คนร้ายจะ สภาพเหมือนคนตายนะครับ คุณสงสัยใครในสามคนนี้ฮะ
ผมว่า คนนี้ไม่ใช่ครับ
<laughs> แต่มึงยิงเลยยิงทำไมเนี่ย
เอาไว้ ผมว่าต้องเป็น เขาคนนั้นแน่นอน
โอ้ no แต่ดูเหมือนว่าคนตายจะไม่ฟื้นนะครับเพราะว่าคุณเลือกไม่ถูก
ทำไมมันไม่ อ้าว what the fuck ปกติคนตายฟื้นเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยคนตายฟื้นมาฆ่าคนต่อไอ้เหี้ย no นี่คืออาการของลุงเมื่อได้ต่ออีกหนึ่งสมัย
นะ <laughs> ดีใจจนหมุนตัวหมุนเลย กินไก่กันดีกว่า
ซอมบี้ไฮเทค
ไซเบอร์พัง
เทอร์มิเนเตอร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครับ